ในยุคที่ทุกอย่างเร่งรีบ หลายคนเริ่มหันกลับมองสิ่งที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง บ้านไม่จำเป็นต้องใหญ่หรือแพง บางครั้งสิ่งที่เราต้องการ อาจเป็นแค่หลังคาที่ร่มเย็น ลมที่พัดผ่าน แสงแดดอ่อนๆยามเช้า และวัสดุธรรมชาติที่อยู่กับเราได้นานอย่างไม้ไผ่ ไม้ไผ่ พืชที่ขึ้นได้ทั่วไทย โตเร็ว แข็งแรง แต่กลับถูกมองข้ามมานาน วันนี้มันกลับมาใหม่ในรูปแบบบ้านโมเดิร์นที่ไม่ใช่แค่แนวคิด แต่คือทางเลือกที่อยู่ได้จริง แล้วเราสร้างบ้านไม้ไผ่เองได้ไหม ต้องใช้เงินเท่าไหร่ และต้องเตรียมตัวอย่างไร ก่อนจะลงมือ เราจะพาคุณเดินทางไปพบกับคนที่เลือกไม้ไผ่เป็นคำตอบ และค้นหาว่าความฝันเล็กๆหลังหนึ่ง สร้างได้จริงหรือไม่ด้วยมือของเราเอง ไม้ไผ่มากกว่าเพียงไม้ท้องถิ่น ไม้ไผ่ไม่ใช่แค่ไม้ธรรมดา มันคือวัสดุชีวภาพที่แข็งแรงกว่าเหล็ก ในแง่ของอัตราความแข็งแรงต่อน้ำหนักโตเร็วภายใน สามถึงห้า ปีก็ใช้งานได้ และดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์มากกว่าต้นไม้ทั่วไปถึง สามสิบห้า เท่า แต่ความงามของมันน่ะก็มาพร้อมความท้าทาย ไม้ไผ่ดิบบวมเมื่อชื้น โหดเมื่อแห้ง ถูกแมลงกัดกินได้ง่าย ดังนั้นก่อนจะกลายเป็นบ้าน มันต้องผ่านกระบวนการ เริ่มจากเลือกไม้ไผ่แก่ที่อายุไม่ต่ำกว่า สาม ปี แช่น้ำ สามถึงหก สัปดาห์ หรือลมควันด้วยเปลือกไม้เพื่อกันเชื้อราและแมลง จากนั้นผ่านการออกแบบโครงสร้างที่คำนวณแรงลม น้ำหนักหลังคา และการยึดเกาะ หลายคนคิดว่า แค่ผูกไม้ไผ่รวมกันก็ได้บ้าน แต่ในความเป็นจริง บ้านที่อยู่ได้ต้องคิดก่อนทำ อย่างน้อยก็ควรเรียนรู้จากคนที่ทำมาก่อน หรือร่วมมือกับช่างท้องถิ่นที่เข้าใจธรรมชาติของไม้ไผ่ งบประมาณความจริงที่คุณต้องรู้ หลายคนถามว่าสร้างบ้านไม้ไผ่ถูกจริงไหม คำตอบคือถูก ถ้าคุณออกแบบอย่างมีสติ บ้านไม้ไผ่ขนาดเล็ก สี่คูณหก เมตร แบบพื้นฐานที่สุด ใช้โครงไม้ไผ่ หลังคาเมทัลชีท พื้นไม้ระแนงไม่มีระบบไฟฟ้าซับซ้อน งบเริ่มต้นอยู่ที่ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ถ้าอยากให้อยู่ได้จริง มีห้องน้ำ ไฟฟ้า น้ำใช้ ขนาด ยี่สิบสี่ ตารางเมตร พร้อมระเบียงเล็กๆ สวนข้างบ้าน งบจะอยู่ที่ สองแสน ถึง สี่แสน บาท ส่วนบ้านที่ออกแบบโดยสถาปนิก ผสมไม้ไผ่กับคอนกรีต กระจกบานใหญ่ ฉนวนกันความร้อน งบเริ่มต้นที่ ห้าแสน บาทขึ้นไป แต่สิ่งที่หลายคนลืมคือค่าแรง หากคุณทำเองงบอาจลดได้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่แลกกับเวลาหลายเดือน และความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้น ดังนั้นงบไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่คือการวางแผนว่าคุณจะใช้ชีวิตในบ้านหลังนี้อย่างไร สิ่งที่ต้องเตรียมก่อนลงมือจริงก่อนจะตอกเสาแรกคุณต้องตอบคำถาม ห้า ข้อ หนึ่ง คุณมีความรู้พื้นฐานพอหรือยัง ถ้ายังไปเรียนเวิร์กช็อปสักครั้ง หรือดูงานจริงในพื้นที่ สอง แหล่งวัสดุอยู่ใกล้ไหม ไม้ไผ่ควรเป็นท้องถิ่น ไม่ใช่สั่งจากต่างจังหวัด ซึ่งอาจไม่เหมาะกับสภาพอากาศคุณ สาม คุณออกแบบให้รอดจากความชื้น ปลวกและแดดจัดหรือยัง ยกพื้นสูงจากดินอย่างน้อย ห้าสิบ เซนติเมตร อย่าให้ไม้สัมผัสดินโดยตรง และเคลือบด้วยน้ำยากันแมลงทุก สองถึงสาม ปี สี่ คุณแจ้งหน่วยงานท้องถิ่นหรือยัง แม้จะเป็นบ้านเล็ก แต่ถือเป็นสิ่งปลูกสร้าง ต้องขออนุญาตก่อนสร้าง และ ห้า คุณพร้อมจะดูแลมันทุกวันทุกฤดูหรือไม่ บ้านไม้ไผ่ไม่ใช่บ้าน ทิ้งไว้แล้วอยู่ได้เอง มันต้องการความใส่ใจเหมือนคน ความจริงทั้งด้านสว่างและเงา บ้านไม้ไผ่ให้ความรู้สึกสงบกลมกลืนกับธรรมชาติ ลมพัดผ่านได้ดี ไม่ร้อนอบอ้าวเหมือนบ้านปูน และทุกครั้งที่คุณสัมผัสมันคุณรู้สึกถึงชีวิต แต่มันก็ไม่ใช่คำตอบสำหรับทุกคน หากคุณอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมบ่อย หรือไม่มีเวลาดูแล ไม้ไผ่อาจไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุด ดังนั้นอย่าเลือกมันเพราะสวยในรูป แต่เลือกมันเพราะคุณเข้าใจมัน บ้านไม่ใช่แค่ที่อยู่ แต่คือสถานที่ที่เราเลือกใช้ชีวิต และบางครั้งความเรียบง่ายก็คือความครบถ้วน หากคุณกำลังมองหาบ้านที่พอเพียง ทั้งในงบประมาณและจิตใจ ไม้ไผ่อาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี Property Hub Plus สร้างบ้านด้วยใจ ไม่ใช่แค่งบ ติดตามเราเพื่อค้นพบบ้านในแบบที่ใช่สำหรับคุณ